ครับปัจจุบันนะครับพี่น้องประชาชนมีการเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์กันเป็นจำนวนมากนะครับทีนี้เนี่ยอาจจะมีการเห็นต่างนะครับทั้งในเรื่องการเมืองหรือในเรื่องอื่นนะครับจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการให้ร้ายผู้อื่นนะครับผ่านโลกไฟเบอร์นะครับอาจจะมีการชักชวนให้ไปร่วงคอมเมนต์นะครับหรือร่วงแชร์ในสิ่งที่ทาให้ผู้อื่นเนี่ยเขาได้รับความเสียหาย ในลักษณะที่เราเรียกว่าทัวลงนะครับแล้วเราไปร่วมกระบวนทัวกับเขานะครับทําให้ผู้อื่นเนี่ยถูกดูหมิ่นเกียดติชังได้รับความเสียหายนะครับอาจจะเรียกได้ว่าไปบูลลี่ผู้อื่นนะครับหรือภาษาภาษาไทยที่เป็นทางการก็คือการละรานทางไซเบอร์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีกฎหมายนะครับบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นความผิดอย่างแรกนะครับการใส่ความผู้อื่นให้ ผู้อื่นในถูกดูมินเปลียดชังนะครับเวลาวามอายเนี่ยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา328นะครับเป็นการมีประมาทในการโฆษณาครับมีอาตรโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน200,000บาทนะครับหรือหากเป็นการตัดต่อภาพผู้อื่นนะครับให้รับปากมายเช่นกันนะครับแล้วมีการนําเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นความผิดตาม พรบคอมพิวเตอร์มาตัดสุนะครับมียาตาดโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทนะครับนอกจากนี้เนี่ยการข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะครับหรือเป็นการดูหมินห่นโดยการโฆษณาผ่านโลกออนไลน์นะครับกฎหมายัม่หยัดในความผิดทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก่อนที่จะโพสต์ก่อนที่จะแสดง,งความคิดเห็นก่อนที่จะส่งต่อข้อม,มูลหรือเรียกว่าแชร์เนี่ย ขอให้มีสตินะครับใช้ความระมัดระวังใช้วิจารณญาณนะครับหากการกระทําดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับเราก็สูญเสียงพี่อาจจะสูก่เปินคดีได้นะครับเหมือนที่มีคํากล่าวว่าวันนี้สะใจวันต่อไปชดใช้กรรมนะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็หากพี่น้องประชาชนที่ถูกบูรี่นะครับ นํเาเข้าข้อมูลที่ทําให้เกิดความเสียหายนะครับถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับสามารถแจ้งความร้องผู้กับโทษได้กับพนักงานสอบสวนที่สถานตำรวจทั่วประเทศตลอด24ชั่วโมงนะครับหลักฐานที่ท่านจะต้องนําไปก็คือ 1. บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ที่ให้ร้ายท่านนะครับที่ทําให้ท่านเกิดความเสียหายนะครับ 2. งงก็คืคอ ข้อความนะครับข้อ,อ content คอนเทนต์ที่เขาโพสเขาคอมเมนต์เขาแชร์แล้วทำให้เราเสียหายนะครับก็สามารถนำะพยานหลักฐานนะครับดังกล่าวไปฟ้ไปพนักงานสอบได้ครับขอบคุณมากครับ